คุณผู้ชมครับเมื่อเวลา 21:26 นาทีที่ผ่านมานะครับ Facebook Fanpage เรารักสมเด็จเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภาได้โพสต์คลิปวิดีโอพร้อมข้อความว่าทูลกระหม่อมภาทรงฝึกโดดร่มขั้นสูงพระอัจฉริยภาพทางทหารทูลกระหม่อมภาทรงฝึก free fall โดดร่มขั้นสูงกับหน่วยรบพิเศษณจังหวัดลพบุรี ทางนี้นะครับเมื่อวันที่ 14 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา Facebook Fanpage เรารักสมเด็จเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภาได้เผยแพร่พระฉายาลักษณ์พลเอกหญิงสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดาและระบุว่า พลเอกหญิงสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดาข้าราชการในพระองค์ฝ่ายทหารตำแหน่งเสนาธิการกองบัญชาการทหารมหาเล็กราชวัลลภรักษาพระองค์ จะทำการฝึกหลักสูตรแทรกซึมทางอากาศเบื้องสูงยุทธวิธีเป็นเวลาประมาณ 2 สัปดาห์ณหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษหรือนสส.จังหวัดลพบุรี โดยจะทรงทำการฝึกการทรงตัวท่าทางในอากาศและการบังคับทิศทางในอากาศที่อุโมงค์ลมและทรงทำการฝึกหลักสูตรแทรกซึมทางอากาศเบื้องสูงยุทธวิธีหรือทหารรบพิเศษเรียกว่า free fall คือกระโดดร่มแบบกระตุกเองจากที่เคยทรงฝึกกระโดดร่มแบบ static line มาแล้วโดยการฝึกกระโดดร่มแบบ free fall นี้จะมีการฝึกแบบ hard hold และ halo ก่อนหน้านี้สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดาเสด็จเป็นการส่วนพระองค์เรียนสรีรวิทยาการบินและเข้าห้องปรับความดันณกองทัพอากาศก่อนไปโดดร่มโดยวันจันทร์ที่ 15 กุมภาพันธ์นี้จะทรง first jump ฝึกโดดร่มขั้นสูง เราไปชมคลิปบรรยากาศที่น่าประทับใจในครั้งนี้กันครับ